และในวันนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิป Minecraft ที่มีตรรกะเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากช่อง Not Safe ด้วยนะครับผม เอาล่ะสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกนั่นเองครับ เอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่าครับผม สตีฟกับน้องกบนะครับปา slime ball ออกไปเหรอ ใส่อันนั้นคืออะไรอะดวงจันทร์เหรอนะอุ้ยน้องกบดึงเข้ามานะครับ เข้าตัวไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ น้องกบเรืองแสงสีม่วงนะครับผม <laughs> What แล้วก็คือแบบมันก็สว่างแบบนี้เลยอะอะไรวะเนี่ย เอาล่ะจะวันนี้ตัดนะครับ ตัดใบไม้แล้วไปตัดสตีฟเหรอ แล้วก็เก็บสตีฟขึ้นมาฮะ โอเค <laughs> เก็บสตีฟมาแล้ววางไปนะครับผมอ่าปลูกสตีฟได้ โตเป็นแบบต้นต้นไม้สตีฟ แล้วต้นไม้ก็มาตัดสตีฟอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ แล้วต้นไม้ก็วิ่งไปแล้ว เอ้า แล้วก็หัวสตีฟก็ตาย อ่า copper golem ฮะ วาง โอ้โห เติมสายล่อฟ้าไปเลยขนาดนั้นน่ะ จะทำอะไรเนี่ย ฟ้าผ่าเปล่า เยอะขนาดนี้ ฟ้าผ่าต้องมาแล้วนะครับ นี่ไง โอ้โห พลังบอกว่าจะกระชาร์จ creeper นะครับ หรือว่ากลางอาณาเขตหรือเปล่าขนาดนี้เนี่ย มาที่ ดี เอ็น กันอีกแล้ว มีน้องสนิฟเฟอร์ที่ปลูกจมูกเข้าไปครับผม <laughs> จมูกยักษ์นะครับ ดูดเกาะ ดี เอ็น มาฮะกลายเป็นดินแดนใหม่บนหลังสนิฟเฟอร์นะครับผม นี่คือบอสตัวใหม่เหรอโห ดูดเข้าไปอีกแล้ว <laughs> โดนดูด โอเค ทีนี้ปลูกน้องหมูบ้างนะครับ น้องหมูตัวใหญ่ครับผม ใหญ่ได้กว่านี้อีกไหม ทุบหมูเหรอ เฮ้ย ทุบหมู <laughs> กลายมาเป็นบล็อกนะครับ คือจะไปสร้างบ้านอะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ย สร้างบ้านนี่จริงด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> บ้านหมูคุณผู้ชม ประตูหมูด้วย โอเค เข้าไปดูครับ มีกล่องหมู เตียงหมูนะครับผม โอ้โห ของดีจะจัด อ่า ต่อไปเป็น piston ครับผม ใส่ saddle ฮะ ใส่ saddle piston อะไรวะเนี่ย เอ็งจะทำอะไรอะสตีฟ ลีเวอร์นะครับผม โยกไป โอ้โห พุ่งได้คุณผู้ชม พุ่งแล้วมีการแบบว่าหักเหด้วยนะครับ <laughs> นึกว่ารถซิ่งอะโอ้โห โคตรแจ่ม อยากได้มาใช้ไว้แบบที่บ้านบ้างอะดูดิ โอ้โห ไปนู่นแล้วครับผม เฮ้ยมันดีนะเนี่ย ดูดิ เป็นการเดินทางที่รวดเร็วมากเลยฮะ สนิฟเฟอร์อีกแล้วนะครับผม อย่าบอกนะปุ๋ยอีกแล้ว <laughs> โอ้ดูดิจมูกนะครับผม ดูดบ้านเข้าไปแล้ว โอ้ แล้วก็สนิฟเฟอร์แปลงร่างกลายเป็นบ้านแทนเลยฮะ โอ้โห เฮ้ยแต่จะว่าไปบ้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ลองเข้ามาดูดิ โอ้ มีแบบเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบลายสนิฟเฟอร์ครับ ดูนุ่มฟูนะครับผม ทีนี้วาง item frame ไปครับ bone meal อีกแล้ว ปลูก item frame นะครับผมอ๋อโอ้โอ้ย หมุน item frame แล้วโลกมันกลับด้านเลยเหรอ โอ้ยเราจะตกไหมอะแบบเนี้ย ถ้าเผลอตกไปน่าจะแย่อ่ะไปแล้วคุณผู้ชม ตกไปแล้ว ตายไหมอะลงไปแบบนี้เลยนะฮะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรด้วยครับผม เป็นแบบว่าน้ำเหรอ โอ้ ข้างล่างมีน้ำอยู่ก็เลยรอดนะครับ ไม่ตายฮะ แต่ก็เป็นพื้นที่โล่งเลยเนี่ย ทีนี้สตีฟทำอะไรครับเนี่ย วางเป็นฮะ เดี๋ยว iron golem เหรอนะ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็น copper golem นะครับผม เหมือนมันแบบสลับกันเลยหรือเปล่าวะ iron จิ๋วตบฮะอ่ะตบไป เอ้าเอ้าโดนอุ้มก็ผม อ๋อไอตัวนี้เนี่ยมันจะอุ้มเอาของไปเก็บในกล่องไง ก็เลยเอา golem จิ๋วไปเก็บในกล่องนะครับ มันสลับ role กันนะผมว่า เออเปิดกล่องไปครับผม อู้มีเป็น item นะครับ <laughs> ก็จะเฟี้ยวอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ ที่ขุด copper นะครับผม ยังไงฮะว่าวางบนอากาศได้เลยเหรอ อุ้ย ฟ้าผ่า เป็นเหมือนแบบสายล่อฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอาอเล็กหยิบไปแล้วครับเจ้านี้ อเล็กจะไปทำอะไร อเล็กจะไปลองขุดเหรอ อุ้ย ขุดจริงคุณผู้ชม แต่รู้สึกว่ารอยแตกมันใหญ่แปลกๆนะ หรือว่าจะขุดทั้งโลกเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่คุณผู้ชม แต่ว่า เอ่อ ตกลงไปตายแล้วฮะ โอ้โห คือข้างล่างมันเป็นหลุมเลยอะโคตรจะใหญ่นะผม เฮ้ย ปลูกกระบองเพชร ซึ่งกระบองเพชรมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใหญ่แบบว่าโคตรใหญ่ครับผม โอ้ใหญ่เลยขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนเอ้ย โลกกำลังเจ็บคุณผู้ชมอุ้ย โลกจะตายไหมอ่ะ โอ้ ตายแล้ว เอ้า ทีนี้ <laughs> ก็มีแค่กระบองเพชรนะดิ เอ้า ตกโลกตายครับผม ทำทำไมเนี่ย creeper นะครับ ผมเดาว่าปลูก creeper ให้โตว่ะ อ้าว เดาผิดก็ผมหยิบ creeper มาเฉย ฮะ นั่นมันยานอวกาศเหรอ ยานอวกาศ creeper ครับ ใส่ creeper เข้าไปอีกทีนึงนะผม แล้วก็จุด โอ้โห <laughs> ดูมันพุ่งหนีกูจะก็โหดอุ้ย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 อะไรขนาดนั้นอ่ะ โอ้ ลงมาระเบิดครับโคตรแรง เออ ขุดลุง villager เหรอครับ อุ้ย ได้หัวมานะครับผมอ๋อวางไปปุ๊บ เติมน้ำเหรอ ทำไมอ่ะลุงจะโตอย่างงี้ปะโอ้ย กลายเป็นลุง Happy Ghast ฮะ โอ้โห ขี่ได้ปะอุ้ยนี่ไงเหมือนอเล็กจะพยายามขี่หรือเปล่าครับ ต่อขึ้นไปแล้ว ต่อขึ้นไปแล้ว ลุง โอ้โห เป็น <laughs> มันดูแบบหลอนแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ได้น่ารักอะมันหลอนอะลุงแบบ Happy Ghast นะฮะ สามารถใช้เดินทางได้นะครับผม เฮ้ย แล้วนั่นมันอะไรวะน่ะฮะ iron golem ยืดได้ ไปฆ่าอเล็กนะครับ เอาปลา snowball นี่มันท้าทายอำนาจมืดนี่หว่า อย่านะ เดี๋ยว iron golem ก็ฆ่าหรอก เอ้า ขุดได้เหรอเฮ้ย ขุดเป็นแบบชิ้นส่วนแบบนี้เลยฮะ โอเค ประกอบร่างใหม่นะครับผม ปึ๊บ วางไปชิ้นส่วนสี่ส่วนอะ เหมือนมันเป็นวิวัฒนาการย้อนกลับหรือเปล่า อเล็กขุดแขนฮะ เอ้า นึกว่าจะขุดบล็อกเหล็กออกมาได้ตฆ่าอเล็กตายแล้ว ฮะ รางรถไฟนะครับ กับ minecart ครับผมโยนไปให้สตีฟ ซึ่งสตีฟก็กินเหรอ ไม่ใช่วางเหรอ อ๋อ <laughs> แปลงร่างเป็นรถรางนี่เอง แล้วสตีฟก็ขี่รถรางสตีฟอีกทีหนึ่งฮะ อุ้ย วิ่งเอาครับผม วิ่งโคตรไว โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรแซดเฮ้ย อเล็กโดนเหยียบแบนเลยฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วขึ้นไปไหนอะ <laughs> โอ้โห วิ่งบนอากาศไปแล้วนะครับผม ขุด obsidian อยู่อ่าอะไรคือวางที่ขุดเหรอฮะ obsidian ขุดอเล็กนะครับ แล้ว obsidian ก็กินอเล็ก กลายเป็นคน ซึ่งสตีฟก็ขุด obsidian ที่กลายเป็นคน พร้อมกับจุดประตู มันเริ่มจะตามไม่ทันแล้วฮะอ่าใช้กรรไกรเนี่ยลดไซส์อเล็กเพื่อตัวเล็กนะครับผมแล้วก็เข้าประตูได้อะไรอย่างงี้ปะนี่ไงเข้าไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ตกปลากันดีกว่านะเจ้าวันนี้ Enderman นะผมอ่าลงไปในน้ำไม่ได้หรือเปล่า ผู้ชม Enderman มันยกบล็อกน้ำแล้วก็เข้าไปฆ่าเลยอะ ได้เหรอแบบนี้ โอ้โหแล้วมันยกโคตรเยอะเลยครับ จะโดนนะเนี่ยแบบเนี้ยอะตาย ป้อม pillager กับ Warden ฮะ โอ้โห ปลูกหู Warden ก็ผม แบบว่าโคตรใหญ่อะโอ้ยตัวก็แค่นี้ทำไมหูใหญ่เกินเดี๋ยวนะจะไปทำอะไรเนี่ยหูขนาดนี้ ไม่หรือว่ามันจะเพิ่มพลังให้กับ Warden เหรอพลังแบบ sonic beam ของมันอะวิ่งไปแล้วครับโจนี้ เฮ้ย ชนเลยครับผมคือชนตายอะ ไม่ได้ใช้พลังอะไรเลยฮะ what เฮ้ยหูใหญ่ครับผมตรวจจับเสียงได้โอ้โหฆ่าหมดเฮ้ยแล้วตากล้องด้วยไหมอะ ตากล้องตากล้องจะรอดหรือเปล่าโอ้โหแต่หูใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับอ๋อจบแล้ว ไม่รีรอฮะเรามาต่อที่คลิปที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมสตีฟกับ piston เหรอโอเคไหนดูดิ วาง piston ลงมานะครับแต่ข้างล่างไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนมันแบบดึงเข้าไปเหรอทำหน้าที่แบบเป็นลิฟต์อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วมีลุง villager นะครับผมปลูกลุงใบทำอะไรได้เนี่ย โอ้จมูกยาวคุณผู้ชมตบเพื่อให้หมุนนะครับแล้วก็ทะลวงลงไปเป็น Nether อีกชั้นหนึ่งฮะ โอเคทีนี้ครับผมลงไปใต้พีระมิดกันดีกว่านะอเล็กไปกันเถอะอะแล้วไปเหยียบทำไมอเล็กแบบนี้มันก็แบบเสียระบบหมดดิโอ้โหบึ้มครับผมโอ้ตาย เอาล่ะลุง ว่าไงฮะลุงกำลังทำอะไรอยู่ ให้ขนมปังกับลุงนะครับผมอุ้ยลุงบอกว่าถูกใจอะไรเงี้ยหัวใจขึ้นเลยฮะโห ลุงออกลูกออกมาเหรอ จริงไหมเนี่ยโอ้โหลุงออกลูกกลายมาเป็นบ้านครับ ลุงมีความรักกับขนมปังกลายเป็นบ้านได้ไงวะ ข้างในมีเตียงด้วยฮะ หืมน่าอยู่เชียว เฮ้ยทำไมยืนนิ่งเลยอ่ะอ่ะตบ creeper ไปครับ ว่ายังไงอีกทีก็น่าจะตายนะผมเอ้ย ฮะ ทำไมทั้งโลกมันกำลังจะระเบิดอ่ะ What อู้ตายแล้วเหรอ สตีฟปลูก Enderman นะฮะ Enderman จะโตใช่ไหม ปลูกไปโอ้ Enderman มันยกทั้ง The End เลยอะ ยกมันยกขนาดนี้ได้เลยเหรอแล้วสตีฟก็ยก Enderman ที่ยก The End อีกทีหนึ่งกลายเป็นร่างยักษ์ครับผมโอ้โหโคตรอ้วนอะ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับเจ้านี้เอ่อ สตีฟ <laughs> สตีฟโดนตบก็ผมลอยตุ๊บป่องเลยแต่มันก็ดูน่าเอ็นดูเหมือนกันนะเนี่ยสตีฟตายไม่นะ ที่ตัดขนแกะนะครับ ก็ตัดขนแกะไปสิคะอ่ะโอ้โห โว้ลุงข้างในมันเป็นแบบนั้นเหรอนะโอ้โห มันเซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะโอ้โหรสนิยมของลุงนะครับผมก็เพิ่งจะรู้เอ้าแล้วโกเลมมาตบทำไม หรือเพราะเราบอกว่าเปิดความลับของวิลเลเจอร์อะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเหมือนมันลอยขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะดวงอาทิตย์เข้าใกล้ดวงอาทิตย์แล้วอ่ะร้อนนะฮะ skeleton อุ้ยโอ้โห หลบได้แบบดิจิตอลครับผม ยืดตัวนะครับผม เฮ้ยยืดอะไรขนาดนั้นอ่ะ ที่ตัดขนแกะอีกแล้วอ่ะอ่ะ มันตัดให้ตัวเล็กลงขนาดนั้นได้ด้วยเหรอตัวแบบโคตรบางนะผมต่อไปก็ตัดตัดโลกให้เล็กลง อ่ะเล็กอีกเล็กอีกโอ้เหลือแค่นี้แล้วนะ เล็กได้กว่านี้อีกไหมครับโอ้โห ฝาหมูครับผมโอ้ย สตีฟหยิบเอามาทั้งหมดเลยเหรอแล้วก็กินครับผมแปลงร่างเป็นหมูโอ้ยเฮ้ยอะไรอะระเบิดเหรอโอ้โหวงกลมสตีฟนะผมคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ถือลุงวิลเลเจอร์มาครับอืมลุงจะทำอะไรอีกครับเนี่ยโอ้ยจมูกยาวเออ ส่วนอเล็กนั้นเอา anvil โอ้โห มันดีดกลับขึ้นไปครับผม โคตรจะสูง อะไรครับเนี่ยโอ้ ทับอเล็กตายเลยฮะ โอ้โหนี่มันคือพลังแบบพลังดีดใช่ไหม จมูกโคตรจะโหดเฮ้ยมันปัดหมดเลยอะ สตีฟตกไปตายฮะเฮ้ยตบตะกล้องด้วยไหมอ๋อไม่ใช่ไหม ทีนี้เราก็ตกปลากันชิวๆนะครับมี Enderman มาจอยตี้นะครับผมอุ้ยเอ้า ตบ Enderman ลงน้ำแล้ว Enderman ก็ยกน้ำขึ้นมาทั้งแผ่นเลย What อุ้ยสัตว์ปลูก sniffer อีกแล้วฮะจมูกยืดนะครับผมทีนี้ดูดอะไรอ่ะโอ้โห ดูดมาทั้งนี้เลยเหรอ โอ้โห กลายเป็น sniffer ยักษ์ครับโอ้โหคุณผู้ชมมันหายทั้งชั้งเลยเนี่ย แล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะผมดูจมูกโคตรจะใหญ่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันดูดทั้งโลกแล้ว sniffer มันไม่มีที่อื่นนะ อ๋อหรือว่าต้องเราต้องยืนบนหลังมันเหรอนี่ไงสุดท้ายก็ตุยทำทำไมเนี่ย สตีฟกินนะครับผมกินทุกอย่างที่อยู่ใน The End เอ่อเฮ้ย Ender Dragon มาแล้วครับสตีฟระเบิดนะครับผม โอ้ what <laughs> คือเมื่อกี้เหมือนกินทุกอย่างที่มันระเบิดได้อะไรเงี้ย ต่อไปแลกของกับ piglin ฮะโยนทองไปเอ้า ฆ่าทำไมอ่ะโอ้ยโอ้โห บอกว่าบทลงโทษครับผมเจอลูกบอล piglin เข้าไปอือหืออ่าโอเคแลกทองเนาะอุ้ย ก็ได้ Ender Pearl มาเป็นก้อนแบบนี้เลยฮะ แล้วไอ้สตีฟก็กิน blaze เข้าไปนะครับกิน Ender Pearl ได้เป็น Eye of ไม่ใช่ Eye of Ender นี่มันอะไรเนี่ย what ยาน ยู เอฟ โอ เหรอบินไปแล้วฮะ อ่าลอยได้ด้วยนะครับผม โอ้โห Amazing อะอะไรวะเนี่ย ต่อย iron golem เอาไม่ใช่นี่หว่า เก็บขึ้นมาเป็น item นะครับ ครับเป็นดาบเหรอ อ๋อ คือแบบแทนว่าเป็นเหล็กอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ อ่า ทีนี้ดาบนี้มันน่าจะโหดนะ อุ้ย ตบท้องฟ้า กลายเป็นตอนกลางคืนเลยฮะ ตบตอนกลางคืน กลายเป็นไม่มี texture นะผมกลายเป็นแบบ error อย่างเงี้ย ตบพื้นดิน พื้นดินตาย ทีนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือเลยครับ ก็ตายดิครับผม <laughs> เออ วาง cobblestone ไหมครับโจนี้อ่าขุดเจอ silverfish นะครับผมเฮ้ย เอาหินป้อน silverfish กลายเป็นตัวยักษ์ได้เหรอ และสตีฟก็ขี่นะครับเป็นสัตว์เลี้ยง โอ้โห ใช้ขุดเจาะภูเขาครับผมไม่วิธีนี้ก็ไม่เลวนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ภูเขาหายไปแล้วเมื่อกี้ น้องกบฮะ อย่าบอกนะว่ากบจะกินอะไรอีกแล้วอ่ะ อือหือ ลิ้นไปนู่นแล้วผม ดึงดวงอาทิตย์เข้ามาแบบนี้ ตัวสว่างฮะ โอ้โห โคตรดีเฮ้ย มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย กบสว่างแบบนี้ เออเสียบไม้แล้วก็มาวาง โอ้แบบแทนท็อตนะครับผม เฮ้ย สวยน่ะทำเป็นเล่นไป ทีนี้เรามาตักนมกันบ้างนะครับ ตักนมจนแบบ โอ้โห วัวแห้งแล้วเหรอ ทีนี้เราเอานมมาใส่น้ำ ทั้งแม่น้ำก็เลยกลายเป็นสีขาวนะครับ เอ้า ทำไมไอ้พวกนี้มันออกมาเดินได้อะปลาแซลมอนเดินได้อะไรเงี้ย ปลาหมึกนะครับ what ปลาปักเป้า โอ้ โอ้โห พอง พองทีแบบโคตรตัวใหญ่นะฮะ สตีฟ นายเอาไปกินอีกแล้วเหรอ นายจะกินทุกอย่างไม่ได้นะเพื่อน เอาสตีฟหยิบน้ำนะครับ น้ำสีขาวปริศนา โอ้ยกลายเป็นลูกบอลสตีฟ กิ้งมาแล้ว <laughs> กิ้งมาแล้ว ไปไหนเนี่ย โอเค ทีนี้ฟองน้ำนะฮะ โอ้โห โคตรใหญ่ หยิบฟองน้ำขนาดใหญ่มานะครับ วางลงไปในทะเลปุ๊บ โอ้โห น้ำหาย มันดูดซับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ เอามาที่ Nether นะครับผม แล้วก็ทุบเหรอฮึบ โอ้ Nether กลายเป็นแบบเต็มไปด้วยน้ำเลยฮะ โอ้ยวิธีนี้อาจจะ work ก็ได้นะ ว่าไงชักเกอร์เดี๋ยวนี้เราต้องฆ่ามันครับ ตบไปดิ ตบกระดองมันครับผม ตบไป ตบ เอ้ย อะไรอะสตีฟ นายจะทำอะไรอีกแล้วอะ กิน อย่าบอกนะ นายจะกินอีกแล้วเหรอ นายหยิบออกมากินอย่างนี้เลย โอ้ทีนี้กลายเป็นแบบสตีฟชักเกอร์ครับอุ้ย ทุกอย่างมันโดนแบบสถานะลอยครับผม บินไปแล้ว เอ้า ไปทั้งเสาเลยเหรอ เอา bye bye นะ น้องอเลอ่ารับคำสั่งมาครับว่า ให้ไปเอาไม้ dark oak มานะครับผม น้องอเลก็เลยบินไปแบบนี้ แล้วก็ยกมาทั้งป่าเลย โอ้โห มันเกินไปหรือเปล่า มันเกินหน้าที่ไปแล้วไอ้หนู ยกมาทั้งป่าแบบนี้ <laughs> อเล็กโดนทับตายเลยฮะ อ่า End portal นะครับผม ซึ่งปลูกเห็ดแล้วมันทับไปเลยเหรอ หายเลยอะ ทีนี้ยัด bone meal เข้าไปครับ แน่นอนครับผม <laughs> มันต้องกลายเป็นเห็ดยักษ์อะดิ อือหือ โคตรใหญ่ เฮ้ยอเล็กนายจะทำอะไร iron golem อ่ะมันไม่ดีนะเดี๋ยวตายได้นะนี่ไงไม่ทันขาดคำครับน้ำยาอะไรวะน่ะโอ้ยปลูกน้ำยาครับผมน้ำยาขวดยักษ์แบบนี้ เอาไปทำอะไรครับเนี่ยโอ้ยโยนทีตายหมดเลยครับผม โอ้หมู่บ้านหายแบบเหมือนไม่เคยมีอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกสักคลิปแล้วกันครับผมถ้ามันจะกาวขนาดนี้เนี่ยมากำลังตกปลาใช่ไหม อ่าสตีฟตก ฮะตกไปบนท้องฟ้าได้มาเป็นแบบแผ่นก้อนเมฆนะครับผม โอเคสตีฟเก็บ item ก้อนเมฆมา อย่าบอกนะว่าสตีฟกินนี่ไงผมรู้ทางแล้วครับโอ้ย แปลงร่างเป็น ก้อนเมฆสตีฟนะครับผม โอ้โหน่ากลัว <laughs> แล้วมันก็ลอยไปอย่างนั้นนะนะ เหล่าก้อนเมฆสตีฟทั้งหลาย โอเคผมเจ้านี้วางเตียงกับ piston นะครับอืม มันไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆหรอกมั้งเออ piston ยืดได้แล้วก็เตียงยืดได้เป็นวงกลมแบบนี้นะฮะแล้วก็นอนกลายเป็นสตีฟวงกลมนะครับผมสตีฟยืดได้อะไรเงี้ย ทุบเตียงทิ้งอ่าฮะอุ้ย สตีฟกลายเป็นแบบวงกลมแล้วผมกลิ้งไปแล้วสตีฟเป็นเหมือนแบบล้อยางรถนะฮะอุ้ยตายหมดเลยโอ้โหพลังทำลายล้างโคตรจะสูงนะครับเฮ้ยใจเย็นนะอย่าโดนตากล้องเดี๋ยวตากล้องตาย ถ้ามันบนหอคอยเหรอวะสตีฟกำลังแบบปลูก anvil เหรอฮะ anvil ที่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามันตกลงมาข้างล่างล่ะโอ้ กระเด็นแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนอ่า เอ็ม แอล จี นิดนึงฮะ โอ้โห นี่มันโลก Minecraft ที่แบบแบนราบเลยครับผมดูดิต้นไม้ก็แบนฮะ anvil อันเดียวเสียวทั้งโลกนะครับ Enderman เอาบล็อกนั้นวางไหมล่ะน้ำมันกำลังไหลเลยเนี่ยเอาสตีฟอุดให้ครับผม เอ้ยหันหลังให้กันแบบนี้ ดึงเสื้อสตีฟไปแล้วครับและนี่คือรสนิยมของสตีฟนะครับผมเหมือน villager เลยโอ้โหไอพวกนี้จริงๆแล้วชอบแบบเออ ยกมาเป็นหลุมเลยเหรอผู้ชมดูดิ Enderman มันยกได้เยอะจังวะโอ้โห สุดจัดฮะ เอาล่ะเจ้าวันนี้ วางน้ำกับ hopper นะครับแล้วมันดูดน้ำเข้าไปในกล่องได้เหรอวะน่ะโอ้โห ทีนี้ก็ได้มาเป็น item น้ำครับผมกินสตีฟก็เลยกลายเป็นน้ำใช่ไหมอือหือเรียบร้อยฮะ น้ำสตีฟนะผมโคตรจะเยอะ โอ้ย การที่น้ำกลายเป็น texture แบบนี้มันก็แปลกดีครับผมอ่าทีนี้วางหินกับ piston นะครับผมสตีฟอยู่ตรงกลางแล้วก็โยกไป สตีฟแบนฮะแบนแบบ สอง ดี เลยครับผม แก้ได้ไหม เออแบนหนักกว่าเดิมอีกผมว่า เออสตีฟนายแบบตัวเล็กแค่หนึ่งพิกเซลแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดูดิตัวเล็กจัดนะครับเฮ้ยผู้ชมขุดบล็อกหนึ่งพิกเซลลงไปครับผม แล้วลงไปได้ด้วยนะประเด็น อะไรวะเนี่ย ขุด gravel กันดีกว่านะอุ้ยได้ flint ด้วยอเล็กล่ะเฮ้ยอเล็กอเล็กร่วงครับผมอเล็กจะตุยอีกแล้วเหรออุ้ยนี่มันร่วงแบบตกโลกเลยอ่ะ อ่าเรามาตกปลากันดีกว่านะเอ้ย ไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือตกทรายนะครับ ตกทรายได้ด้วยเหรอ แล้วประเด็นคืออะไรมันไหลมาวะเนี่ยใช่ปลาหรือเปล่า กำลังจะกินไปโอ้ ตกทั้งโลกเลยครับผม ดีนะยังมีที่ยืนอยู่มันตกได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้าเป็นสตีฟคงกินไปแล้วอะไอ item นี้เนี่ย แต่อันนี้เป็นคุณตากล้องไง อ่าเจ้าวันนี้นะครับผมอะไรอะ enchant เหรอ enchant flint and steel นะครับ อ่าฮะเสร็จแล้ว เอามาจุดไฟครับผมอุ้ยจุดไฟเผาน้ำได้โอ้โห เดี๋ยวก่อนผมว่ามันมีอะไรไม่ถูกต้องฮะ จุดไฟเผาน้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้ยปลูกน้องแก่ครับผมกลายเป็นน้องแก่ยักษ์ตัดขนแก่ยักษ์มานะครับเอาไปทำอะไรได้สร้างบ้านหรือเปล่าขนแก่ยักษ์นี้เอ้ยเตียงยักษ์ อ๋อมาค้าเป็นเตียงยักษ์เหรอวางเตียงยักษ์แบบนี้โอ้โหมันก็ต้องระเบิดโคตรแรงอะดิ ตายหมดทั้งโลกเลยครับผมไม่เหลือที่เลยนะ ตกมาตายปะเนี่ยอุ้ยไม่ตายมันเป็นพื้นที่แบบว่างเปล่านะครับผม texture แบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ยิงธนูไปครับอ่ากันโล่ได้ครับผมเอ้ยกันลูกธนูได้ใช้โล่นะครับซึ่งทีนี้มีสองโล่โอ้ยเด้งกันไปมาครับผมโอ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าแบบนี้โอ้ยผมว่ามันแบบท่าทีไม่ดีแล้วว่ะโอ้โหกระสุนวงจักรหรือเปล่าขนาดนี้เฮ้ยผู้ชมระเบิด โอ้โหตายฮะ ทีนี้เรามาปลูกอ่าธนูกันบ้างนะครับกลายเป็นธนูยักษ์นั่นเองจะเอาไปยิงอะไรอ่ะ อ๋อตรงนั้นมี Warden อยู่นะครับผม สตีฟก็ทำการยิงไปแล้วอุ้ยมันไม่ได้ตายแค่ Warden นะดิ มันขายไปหมดเลยครับกลายเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับผม โอ้ item frame เหรอใส่ pickaxe เข้าไปครับผมก็จะเป็น pickaxe ที่แบบ หมุนกลับด้านอ่ะอุ้ยทีนี้มันก็เลยขุดตัวเองได้ สตีฟกลายมาเป็น item ฮะ ทีนี้ขุดอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะฮะ ขุดทั้งหน้าจอเลยครับผมกลายมาเป็น item งี้เอ้ยเสียงตัวอะไร ใจเย็นนะวางน้ำวางลาวานะครับผม cobblestone generator นั่นเอง มันก็ไม่น่ามีอะไรผิดปกติได้ใช่ไหมล่ะเอาเติมน้ำเติมลาวาครับโอ้ย หินกำลังใหญ่ขึ้นครับผมโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หินใหญ่ขึ้นแบบนี้อุ้ยขึ้นไปได้ไงเออพอเราขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเราก็จะมองวิวแบบได้สูงมากเลยฮะโอ้ยแต่มันจะใหญ่เกินไปแล้วอ่ะ หรือมันจะกลืนกินไปทั้งโลกเลยหรือเปล่าใหญ่ขนาดนี้ Warden นะครับเจ้าวันนี้ตัดหู Warden นะครับผม แล้วเราก็ได้หูมาเฮ้ยมันดูแปลกๆเหมือนกันนะ Warden ที่ไม่มีหูเนี่ย อุ้ยใส่เองเลยครับผม ว้าวแล้วเราจะได้พลังอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ระฆังอย่างนั้นเหรออย่านะโอ้โหหูแตกครับผมหูดีเกินไป skyblock กับน้องวัวฮะตักนมครับผม อ่าเอ้าไปขุดวัวทำไมอ่ะอุ้ยคุณผู้ชมนมไหลคุณผู้ชมนมไหลไปหมดเลยอ่ะข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับเอ้ย ทำไมนมมันกำลังท่วมแบบเนี้ยโห โลกที่เต็มไปด้วยน้ำสีขาวนะครับผมหือ โลกแห่งนมนั่นเอง ทีนี้ฮะใส่ saddle นะครับผมให้น้องม้าซึ่งอเล็กกำลังขี่ม้าอยู่และก็ไปขี่ม้าอีกทีหนึ่งนะครับม้าขี่ม้าผมเริ่มแบบเห็นภาพแล้วมันจะต้องหมุนแน่ๆเลยว่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมโอ้โหดูดิหมุนจริงๆด้วยครับโอ้ยระเบิดม้าอีกแล้วเหรอโอ้โห ผมว่าต้องมีตายฮะช็อตนี้ผมบอกเลยตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า กระสุนวงจักร <laughs> อุ้ยมาที่ Nether กันบ้างนะ ขี่ม้าขี่ม้าแล้วก็ยืดไปฆ่า ghast นะครับผม โว้ มันดีจังเลยอ่ะ ยืดได้แบบนี้นะครับอุ้ยตบตบน้องม้าลงลาวาผมน่าจะตุยหมด เอาล่ะสตีฟมากับเตียงของเขานะครับนอนใน The End ได้ด้วยเหรอโอ้ยกลายเป็นตอนเช้าครับผม อ๋อฮะ ปกติ The End ไม่เคยเป็นตอนเช้านะอุ้ยมังกรไฟไหม้คุณผู้ชมอ๋อที่มันต้องเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเพราะแบบนี้เหรอมังกรตายครับผม นี่คือวิธีการจบเกมแบบใหม่ ขุดแร่เหล็กกันนะครับโอ้ยมี silverfish อ่ะ อุ้ยตบ silverfish ครับผม ตัวใหญ่ขึ้นโอ้ จะตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะใหญ่เกินคุณผู้ชม เอาล่ะตามรอยสตีฟมานะครับเจ้าวันนี้อุ้ยมันยังกินไม่หยุดเลยอะตกโลกไปแล้วครับผม <laughs> ตายกันเบิดเลย เอาล่ะ piglin เอาเตียงไปนะเอ้ย มันไม่ระเบิดนะครับแต่เป็นการกินเหรอกินเตียงเข้าไปครับผมอเล็กก็มากินเตียงเหมือนกัน จะระเบิดไหมอะอุ้ยนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำครับผมจุดระเบิดแล้วตูมตัวเราด้วย แล้วก็ระเบิดตุย เอาล่ะวางท็อตนะครับผมทำไมอ่ะจะทำให้มังกรมัน drop มาโอ้ drop ได้จริงๆด้วยนะครับผมกลายเป็น item แบบนี้เผา item จบมังกรได้เลยเออว่ะมันง่ายแค่นี้เองนะฮะ เฮ้ยทำไมเราไม่เคยทำวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากดูคลิปต้นฉบับเนี่ยผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถตามไปดูที่ช่อง Not Safe ได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ